กาแฟคาปูชิโน่ปั่นมีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากิน เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราบดกาแฟสดออกมาให้ได้ ยี่สิบสี่ กรัมนะครับ บดจากเมล็ดกาแฟแท้นะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มกรองน้ำกาแฟเลยนะครับ น้ำกาแฟนี้เรากรองออกมาจากเครื่องกาแฟนะครับ กรองออกมาให้ได้สองออนซ์นะครับ สกัดแบบเข้มข้นนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในหน้าแก้วกาแฟของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลของเราละลายนะครับ ก่อนที่เราจะมาปรุงเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นเราใส่นมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปในแก้วกาแฟเลยนะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป สามสิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปปั่นนะครับ ปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่ ห้า ออนซ์นะครับ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรามาเตรียมโถปั่นเตรียมปั่นเลยนะครับ เราตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว ยี่สิบ ออนซ์นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ แล้วก็เทน้ำแข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำกาแฟนะครับ ที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เทลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ อันนี้คือเมนูคาปูชิโน่ปั่นนะครับ หรือว่าเมนูกาแฟสดปั่นนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตาม หรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ วันนี้สอนทำแบบละเอียดทำง่ายๆนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน ท่านสามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน ปั่นไปเรื่อยนะครับ ปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกคน เทลงไปในแก้วเลยนะครับ เทให้เต็มแก้วเลยนะครับ อืม เห็นไหมครับ สีสวยน่ากินหอมๆเลยครับ เข้มข้น smooth ละมุนมากๆเลยครับ หอมกาแฟสดมากๆเลยครับ เมนูนี้ หลังจากนั้นเราก็มา top วิปปิ้งครีมนะครับ ถ้าท่านไหนที่ไม่ชอบวิปปิ้งครีมก็เปลี่ยนเป็นฟองนม steam ได้นะครับสำหรับไว้ top ข้างบนนะครับ กดลงไปเลยนะครับวิปปิ้งครีม ว้าว ฉ่ำๆน่ากินมากๆ เข้มข้นหอมละมุนมากๆเลยครับ อืม น่ากินสุดๆเลยครับทุกคน สีสวยหอมๆเลยครับ หลังจากนั้นก็ราดด้วยน้ำกาแฟนะครับ น้ำกาแฟที่เหลือก้นแก้วนะครับราดข้างบนให้ฉ่ำๆเลยนะครับ วราดลงไปเลยนะครับ ว้าว น่ากินมากๆ สีสวยหอมๆเข้มข้นเลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูคาปูชิโน่ปั่นนะครับ เห็นไหมครับ น่ากินสีสวยหอมๆมากๆเลยครับ